แม็ก Special Part อุปกรณ์แต่ง CT 125แบรนด์คนไทยที่คุณมั่นใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแจ้งสวัสดี FC หน่อย
สวัสดีครับ
ถาม FC สบายดีไหม
สบายดีไหมครับ
อยากดูรถเปล่า
อยากดูรถไหม
มีคลิปดีมาโชว์อีกแล้วใช่ไหม
มีครับ
คันนี้คลิปที่แล้วเนี่ยเราก็แป๊บๆมาแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้ประมาณ1 เดือนเนาะ
1 เดือนครับ 1 เดือนเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย แล้วต้องบอกว่า เจ้าของทีแรกก็มาลักษณะว่ามาแก้
แก้รถเป็นรถแหนบ
แล้วคุณไปทำมีท่าไหนเขาเปลี่ยนใจทำทั้งระบบ
เขาก็ เล่นหนักอยู่เหมือนกัน
อ๋อก็ดูรถแล้วก็
ใช่เล่นหนักอยู่เหมือนกัน
คือเดี๋ยวต้องบอกก่อนคันนี้จริงๆมันเป็น V-Cross นะ
วีคอร์ส
จะเป็นตัวแรกๆนะ
ใช่ใช่วีคอร์สตอนแรก
ประมาณนั้นละกัน แต่ไม่แน่ใจว่าปีอะไรนะแต่ว่าเป็น
ครับ
V-Cross ละกัน
ครับ
รถเจ้าของมาเพื่อจะมาแก้นะแต้มเนาะ
ครับ
แต่ ไปมาก็เปลี่ยนทั้งใหม่ทั้งหมดเลย
เหมือนช่วงล่างใหม่หมดเลย
ต้องบอกว่าเจ้าของเป็นแนบ
เป็นแหนบตอนแรกสูงเดี๋ยวมีรูปให้ดู
นะครับ แต่เรามองดูรถแล้วเนี่ยก็ สาย
เล่นฮะ
เที่ยวเล่นเหมือนกันนะครับ
เล่นครับใส่เล่นครับใส่เล่น
เพราะในการเล่นเนี่ยมันก็มีแต้มเขาเรียกอะไรที่แต้มคุยกันนะครับคือปัญหาในการ จะเอาหล่อก็เล่นหนักก็ลำบากนิดนึง
ลำบากนิดนึงครับ
แต่คุณจะได้รถที่ทรงโอเค
ใช่
ทรงแบบมอบ
มาหมอบ
แต่เวลาไปเล่นในจริงๆมันมีข้อจำกัด
มันแล้วแต่การใช้งานของคนแต่ละคนครับ
แล้วแต่การเล่นงาน แต่ได้ข่าวว่าคุยกันนะว่าเจ้าของเขาเอาไปเล่นด้วย
ว่า เล่นครับโหดใส่โหดใส่โหดอยู่
ก็เลย ต้องเป็นทรงนี้
ใช่ครับ
ไปดูกันดีกว่าเพื่อนนะครับบอกว่าหล่อมาก
ครับ ครับ
คือพี่กบดูคนไหนก็หล่อหมดอ่ะ <laughs> ก็มันหล่อแล้วก็บอกว่าหล่อนะครับเอาง่ายๆเป็นแนวทางแล้วกัน
ครับ ครับ
ใครมีตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวดูคันนี้เป็นแบบอย่างแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างแต้มบอกรายละเอียดเนาะ
ครับ
โอเคครับไปดูสวิตหน่อย
ครับ ครับ
อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือ V-Cross
วีคอร์ส
จากที่เป็นแหนบ
เป็นแหนบ
เดี๋ยว ก็ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้เลยเนาะตอนที่เป็นแนบเดี๋ยวแต้มส่งให้น้านะ
มีเดี๋ยวค่อยลง ครับ
คันนี้จะมาสูงเป็นยีราฟเลยสูงปิดเลย
สูงครับ
นะจำได้ท่วมหัว
ใช่ท่วมหัว ครับ
แล้วก็เจ้าของจะมาทำการปรับเปลี่ยนใหม่โดยการแก้จากแหนบให้จะเตี้ยลง
ครับ ใช่
แต่มันก็มีขีดจำกัดนะแต้มเนาะ
นี่คือจำกัด
ไปมาก็เปลี่ยนใจเป็นสไตล์ของทั้งแต้มเลย
ครับ
นะครับแต่จะแตกต่างจากคันทั่วไปคือจะสูงนิดนึงเพราะเจ้าของเนี่ยดูเพื่อนๆดูรถนะดูจากบาดแผลนะดูครับ
สปริง
ก็เป็นคนเล่นแหละนะครับเล่นอ่ะมันก็คือง่ายๆว่าเอาไปก็ต้องเอาไปเล่นด้วยใช่ไหมแต้ม
ใช่ครับไปเล่น
เดี๋ยววางคอนเซ็ปต์หน่อย
ครับ
เจ้าของคือต้องการไปเล่น
ไปเล่น
หล่อก็เอา
หล่อ
เล่นก็เอา
ก็เอา
แต่ต้องเล่นได้ด้วย
เล่นได้ด้วย
นี่จัดให้เลยครับเพื่อนๆทรงนี้เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ
ครับ
คันนี้ ประมาณ1 เดือนแล้วแต้มเนาะ
1 เดือนครับ1 เดือน
ถือว่าเร็วมากนะครับเร็วมากเพื่อนๆก็เป็นคอนเซ็ปต์ของทั้งแต้มเหมือนเดิมนะครับในการวาง
ครับ ครับ
ช่วงล่างก็เป็นสปริง
สปริง
เดี๋ยวน้าถามก่อนคันนี้มาไม่ใช่คานเพชรเอาเพื่อนๆดูนะ
ไม่ใช่เป็นคันเดิม ครับ
เพื่อนๆดูครับ คันนี้มาไม่ใช่คานเพชร
ครับ
แต่ก็เป็นคาน VX เหมือนกัน
VX เหมือนกัน
แล้วยังไงจับโผล่อีท่าไหนไปเป็นคานเพชร
มันคด คานเก่าเดิมมันคด
คด ก็คือคานเก่าคด
ครับรถที่เขาซื้อมาก็ค่อนข้างเล่นจะค่อนข้างเยอะ ครับ
แต่ VX มันก็มีคานมันมีข้อจำกัดเหมือนกันนะมันคดนะไม่ใช่เป็นคดนะเพื่อน
ครับครับ คด
แต่ก็เลยมาจัดตามสไตล์ของทั้งแต้มเลย
ครับ
โดยการเดี๋ยวน้าเพิ่งเห็นนะน้าก็มาถ่ายหลายรอบนะไม่ได้มาดูตรงนี้นี่สนใจมาก มันเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะเพื่อนนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
พี่แต้มบอกนะน้าไม่เคยเห็นไง
ครับ
อาจจะมีคนทำแต่เราก็ไม่เคยเห็น
ครับ ครับ
ตัวเนี้ย ปกติไอ้นี่เป็นข้อบกพร่องของ VX เลยถ้าไปเล่นหนักๆนะต้องคอยตาม
ใช่มันชอบคายใช่
เพื่อนๆแต้มอธิบายตรงนี้หน่อยวะมันเป็นยังไงวะ
อันนี้ก็คือล็อกคอข้าง ก็ปกติมันเป็นน็อตแค่เบอร์12
ใช่
แล้วเนี่ยเราก็ ไปเข้าลงกลึง ตาเป็นเบอร์14แล้วใช้น็อตเป็น
สี่ก็
taper
ตัวนี้มี paper ด้วย
ในตัว
ก็ต้องขยาย paper ถูกต้องไหม
ใช่ต้องขยายหมดเลยครับ
แล้วก็ตับเกลียวรูตัวดุมใหม่
พับเกลียวรู ดุมใหม่เพลาข้างต้องเจาะใหม่เจาะ taper ใหม่ ครับ
แต่สิ่งที่ได้มาคือความแข็งแรง
แข็งแรงแน่นอน
แล้วก็ไม่ต้องกลัวหลุดด้วย
ใช่
ปกติไอ้นี่ตัวปอกของ VX นะ
ครับ
ที่จะเจอกันนะ
ชอบคาย
ใช่ชอบคายนะครับคือง่ายไปเที่ยวหรือในป่าบางทีมันต้องตามเลย
ต้องตาม
ครับต้องตามก็ถือว่า จบ
จบ
อันเนี้ยยังไม่เคยเห็นไง
ครับ
นะยังไม่เคยเห็น <laughs> ปกติเห็นเดิมๆ
ครับ
แล้วก็ที่โดดเด่นคันนี้ก็นี่ดูแม็กครับ
แม็กมอนเตอร์
ยอดฮิตยอดฮิต
ครับ
สีน้ำเงินแวววับ สวยงามแล้วก็ยางไซส์38นะ โอเคนะครับ
38.5ครับผม
ด้านหลังก็ปกติเขามาเขาไม่ได้ตัด
ไม่ได้ตัด
แต่แต้มก็จัดทำการจัดทรงให้
ให้
ก็ถือว่ากำลังลงตัวส่วนในเรื่องสีเนี่ยเดี๋ยวช่าง
เดี๋ยวเขา
เจ้าของเขาไปทำเองนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเขาเก็บทั้งคันเลย
แต่ดู เจ้าของสายโหด รถเป็นรอยทั้งคันเลยเพื่อนๆนะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าครับนี่มันข้างๆก่อนแต้มมา ก็เป็นสไตล์เหมือนเดิม
ครับ
เป็นซุ้มโช้คเป็นสปริง VX เหมือนกัน
VX
อันนี้แตกต่างจากทั่วไปก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง
ใช่เป็นสีแดง
ปกติเนี่ยอย่างสีเนี่ยแต้มจะดูรถใช่ไหม
ดูรถดูรถดูรถ
ว่ามันเป็นสีอะไร
ใช่
แล้วคันนี้ไม่ใส่ bump stop หรอ
ไม่ได้ใส่คันนี้ไม่ได้ใส่ครับ
อ๋อเจ้าของไม่เอาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนกระปุก VX
กระปุก
เปลี่ยนน็อต
เปลี่ยนน็อต
น็อตนี่ก็ทำการ shifting ให้ใหม่
ชุบหมดเลยครับ
อ๋อก็มีการดามมีแต้มตรงนี้ก็ต้องดามนะจุดเนี้ย
ดามครับต้องดามครับต้องดามคัสซี
อ๋อ ก็
พอจุดรับน้ำหนักมันอยู่ตรงนี้คัสซีวีคอร์สมันเล็กนิดเดียวเอง ครับมันเล็ก
นี่ดามมันจะนี่เลยนะ
ใช่ครับดันยันคอเลย เป็นตัวซี
เพื่อนๆดูความสูงนะครับอันนี้ปาดผมยัง
ปาดนะครับนี่ปาดตรงนี้
อ๋อ
ตามหลังมันลงตรงนี้
แล้วหลังนิดหน่อย
หลังนี้มันมีมาแล้ว <laughs> เขาปาดมาแล้ว
อ๋อของปาดไปอยู่แล้ว
นี่เราปาดกันชนตามลงมา
แต่มองก็ไม่น่าจะติดนะติดไหม
ไม่ติดครับไม่ติด
ไม่ติดเนาะ ครับด้านข้างจริงๆรถคันนี้เดี๋ยวพี่กบจะลงรูปให้ดูนะครับมันจะสูงมากเลย
มันขึ้น ครับ
นะครับแต่ตัวนี้ คือถามว่าแต้มบอกว่าจริงๆมันกดได้นะ3 นิ้วก็ยังกดได้อยู่
กดได้ กดได้ครับ
แต่มันก็มีข้อจำกัดในการเล่นเพราะโจทย์ของเจ้าของเขาจะเล่น
ใช่ ใช่เล่น
เอาไปเล่นนะครับ
จะทำเตี้ยทำอะไรบอกผมทำได้หมดแหละครับ มันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนละกัน
แต่ละคนว่า
ครับ ครับ
เป็นแบบไหนเนาะ
ใช่
แล้วก็ได้ข่าวว่าไอ้นี่เพิ่งเสร็จมันมา
จะใส่ เพิ่งเสร็จเลย เพิ่งเสร็จเลย
<laughs> ไอ้นี่กี่นิ้วเนี่ยใหญ่จัง
4 นิ้ว ดูดสบายสบาย
เต็มปอดละ
เต็มปอด
เดินขึ้นไปข้างบนนู่นเลย
ครับบนหลังคาเลย
อันนี้คือเจ้าของสั่งเราจัดให้เลย
ใช่เราจัดให้เลย จัดให้เลย
เฮ้ยสวยว่ะเพื่อน
เอา
เพื่อนสนุกเพื่อนสวยเว้ย
ครับ
โดน
นี่พวกทำ ช่างทอมใส่ห้าจัดให้
ก็คือง่ายๆสั่งผมจัดให้ แล้วก็คันนี้เลือกเป็นยาง38อยู่แล้วหรือว่า
38.5
ก็มีมาอยู่แล้วหรือว่าไงเลย
ของเก่าก็40
โอ้โห40มันก็สูงอยู่แล้ว
รถถังเลยใช่มันสูงด้วยแล้ว มันกว้างด้วย
40แล้วไม่กินกำลังเครื่องหรอแต้ม
กินอยู่ก็กินอยู่ครับ
พอใส่38แล้วเป็นไง
ก็เบาอ่ะขับเบาขับเบาเลย
ปิวเลยนะ เพราะ มันต่างกันเยอะนะ
ต่างเยอะ
น้ำหนักต่างกันเยอะแต่มันก็หล่อนะเพื่อนๆนะ
ครับ
step ประมาณนี้ผมว่าก็ถือว่าหนึ่งเราเอาไว้เล่นด้วย
ครับ
นะครับมันก็เลยมันอาจจะไม่เหมือนทุกคันที่แต้มทำเนาะ
ครับ
แต่ทุกคันไม่ใช่เล่นไม่ได้ก็เล่นได้
ได้ทุกคัน
<laughs> เดี๋ยวต้องบอกก่อนเดี๋ยวเพื่อน
มัน จะมีช่วงยุบ
ๆแต่คันนี้ที่น้ำมาเนี่ยครั้งแรกที่เราดูเนี่ยมันเป็นกันชนเดิมกันชนเหล็ก
เหล็ก
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
มีไซลงไซเรียวอะไร
แนวอเมริกันแล้ว
เป็นแนวทางเราไม่ได้ค่อยได้ทำด้วยกันชน
แนวโล้น แต่มันก็โอเคนะ
ครับเราก็จัดยัดอย่างนี้เลย
ถ้าเจ้าของไม่ซีเรียสผมพี่ว่าแบบนี้ก็โอเคนะแล้ว ก็แปลงไอ้วิน
ครับ
มาทำถาดลงถาดวินอันนี้เจ้าของมีอยู่แล้ว
สัมภาษณ์วิน มีอยู่ครับตัดแต่งนิดหน่อย
ก็ เราก็มาประยุกต์ตัดแต่งเข้าไป
ครับตัดกระจัง ใส่กระจังใหม่
เพื่อนๆมองด้านหน้า ก็หล่อนะเพื่อนๆนะวีคอสอ่ะเอาจริงมันอีซูปั้นยากเพื่อมายากนะปัจจุบันทรงมันได้เนาะ
ครับ ส่งมันได้
ทรงมันทันสมัยขึ้นมันก็ทำอัพรถก็สวยเดี๋ยวเราดูด้านล่างครับ เอกลักษณ์ของช่างแต้มเหมือนเดิม คานเพชร
คานเพชร
จากคานเดิมที่ไม่มีราคานะครับ
ครับ
แต้มก็จัดคานเพชรให้เผื่อเจ้าของเบื่อเบื่อทอดไปจำนำได้ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เพชรอย่างนั้น
ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> ครับ
เฮ้ยแล้วชุบโคมด้วย
อาคมที่หัวครับผม
สองฝั่งเลย
สองฝั่งเลย
ก็เอาง่ายๆคือทุกคันมันเป็นคานเพชรหมดแหละ
ครับ
และคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีน็อตเนิร์ดเนี่ยเดี๋ยวนี้แต้มเขาก็ทำให้แบบแวบเลยชุบจงชุบซิงค์มีการ
ชุบหมด
mark จง mark จุด แต่ต้องบอกว่ารถแต้มทำขับได้เลย
ครับ
ขับเร็วๆสบายๆเพื่อนๆนะครับ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะมีอะไรไหมแต้มก็
ก็ไม่มีอะไรประมาณเนี้ยครับ
ประมาณที่เคยทำอะเนาะ แต่ที่สังเกตนะไอ้คันนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนหรือว่าเขามีมาเจ้าของเขามีมาอยู่ตัวนี้
อันนี้มีบิเนียมเป็นบิเนียม
เขามาอยู่แล้วใช่ไหม
มาอยู่แล้ว
ใหญ่มากเว้ยใหญ่มาก เรามาเปลี่ยนลูกหมากให้ใหม่เนาะ
เปลี่ยนลูกหมากใหม่
ครับด้านข้างด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
อย่างนี้เห็นไหมเพื่อนๆดูอย่างลูกหมากกันกระแทกเนี่ย มีให้ยืดยุบถึง5 นิ้วแต้มเนาะ
ใช่ครับสบายสบาย
เพียงพอต่อการเอาไปเล่นนะเพื่อนๆนะเห็นไหม
ครับ ใส่ครบหมด
เสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ทำอะไรอ่ะ
ทำสี
เดี๋ยวนี้รับทำสีด้วยเหรอ
คันเดียว
อ๋อเอาคันเดียวใช่ไหม
คันเดียว
คันอื่นไม่เอา
ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวดูครับแม็กตัวนี้ลบเท่าไหร่แต้ม
ออฟศูนย์
ออฟศูนย์
ครับ
พอดีโป่งเลยเว้ย
พอดี
พอดีโป่งเลยเพื่อนๆ
ไม่ล้น
เอาไปวิ่งบนถนนบ้างยัง
โหวิ่งแล้ว
ไม่ใช่โดนไหม
ไม่โดนคันนี้ไม่โดน
คันนี้ <laughs> คันนี้ไม่เจอ
คันนี้ไม่โดน ไม่มีไม่เจอ ครับไม่งั้นไม่รอดเหมือนกัน โดนไปหลายแล้ว
เดินไปหลายแล้วเอารถไปลองนี่โดนไปหลายตังค์ไหมเนี่ย
หลายแล้ว
เอาโอเคครับด้านข้างก็ล้อก็ประมาณนี้ออฟศูนย์นะเพื่อนๆนะอ๋อแม็กตัวนี้มันออฟศูนย์ใช่ไหม
ครับ ออฟศูนย์ครับออฟศูนย์
มันไม่มีลบ25ลบ
ไม่มีครับลายนี้ไม่มีออฟเป็นออฟศูนย์
อ๋อ แต่ก็เป็นลายยอดฮิตนะ
ครับ
ราคาก็ไม่ได้ถูกนะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกแต่มันก็สวยเนาะ
สองปลาย30,000ต้องมีอ่ะ
นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนหมวกจงหมวกแจ็คให้ใหม่หรือว่าชุบแต้ม
ครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่เลยครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ฝาตายเปลี่ยนใหม่
น็อตเพื่อนๆนะครับมันเขากา mark ไว้นะ mark ไว้เปลี่ยนน็อตใหม่ แล้วก็โช้คมีมาอยู่แล้ว
โช้คมีมาอยู่แล้ว
โช้คเจ้าของมามีอยู่แล้วนะครับมีการดงกันดามโหไปยันนู่นเลยอ่ะ
ครับ ดำก็ซีหมดเลยครับ
นะครับ
เป็น
ส่วนด้านล่างก็ arm VX80 เหมือนสไตล์ของแต้มอยู่แล้วนะ
VX ครับ
สังเกตแต้มวาง arm จะระนาบมากเลยนะครับ
ครับ
เขาเรียกอะไร
ไม่ชัน มันไม่ชัน
สมมติเนี่ยเป็นแขนนะเพื่อนๆไม่ใช่อย่างนี้
ครับ ครับ
มันจะระนาบประมาณนี้
ครับ แล้วนับ
มันมีผลต่อการขับขี่
มีครับมีแน่นอน
ใช่ไหม
มีแน่นอน
กินไม่กิน
ครับ
เอาหน้าอยู่ไม่อยู่อยู่ที่การวางอาร์มเนาะ
ครับ มันอยู่แล้วแต่คนทำ
แล้วแต่คนทำ
แล้วแต่คนเข้าใจครับ
แต่สวยเอามาเพื่อมองคือมันมองแล้วมันไม่มีอะไรยื่นออกมาเพื่อดูมันข้างล่างมันเคลียร์ไม่ได้ห้อยต่ำจนเกินไป ถ้ามองด้านข้างก็สวยว่ะ มองด้านข้างนะที่กบให้ดู หล่อครับหล่อครับ มาดูด้านหลัง ตัดก็ตัดกี่เซนนะแต้ม
ตัดไป 20 เซนคันนี้
ประมาณ แต่กระบะตัวนี้มันก็ไม่ได้ยาวมากไหมเหรอแต้มของเดิมยาวไหมยาวอยู่เนาะ
ยาวอยู่ก็ยาวครับยาว
20 เซน
20 เซน
ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ทรงนี้ครับประมาณนี้เพื่อนๆเอาไปทำได้เลยนะครับใครที่มีรุ่นนี้นะ ก็ถือว่ากระบะไม่ได้สั้นเกินไปนะเพื่อนกำลังลงตัวนะพี่กบมองตาเปล่า แม็กก็สวย ด้านหลังแหนบ เดิมไหม
แบบเดิมครับ
แหนบเดิมไงอีซูนะ
อีซูเนี่ยนะครับ
อ๋อเหรอแล้วต้องมีการไปทำอะไรเพิ่มไหม
ก็ เรียงแหนบเฉยๆใช่
จัดใหม่ อ๋อ
พวกนี้สายเทคด้วยต้อง
แต่แหนบอีซูมันค่อนข้างจะไม่แข็งเนาะ
นิ่มใช่
มันนิ่มเลยครับถึงว่าจะหลายตับแต่ก็ไม่แข็ง
ใช่
แต่โช้คมีมาอยู่แล้ว
โชคมีอยู่แล้ว
เราได้ข่าวไปบิ้วให้ใหม่
บิวให้ใหม่บิวให้ใหม่ครับ
ทำอะไรบิ้วใหม่
บิวให้ใหม่ ไปตัดเครื่องตัดแกนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวน้าถามหน่อยว่าอย่างกรณีเขามีของนี้เราสามารถ มาทำได้ใช่ไหม
ทำได้ครับถ้ามีของก็ทำได้
ประหยัดงบไป
ประหยัดงบไปแต่ไม่รู้ประหยัดหรือเปล่าต้องดู
<laughs>
<laughs> มันเสียมากเสียน้อยเนาะบางทีมัน
ใช่ อย่างเนี้ย
ได้หมด
อย่างคันนี้แอร์ล็อกหน้าหลังแน่นอน
แอร์ล็อกหน้าหลังครับ
แล้วก็มีการดำค้ำเพลาปกติที่เห็นจะอยู่ตรงนี้
ทำเผา ครับ
อันนี้นะสงสัยนะเมื่อกี้คุยกันแล้วล่ะ
ครับ ครับ
แล้วเรามาทำตรงนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไง
อ่า
บอกได้ไหมหรือว่าเป็นสูตร
มันแล้วแต่คนทำดีกว่าแล้วแต่คนทำ
แต่ผมใช้แล้วมันโอเคว่างั้นแหละ
ใช่แล้วมันโอเคครับ ใช่แล้วมันโอเค ครับ
นะครับแต่ แต้มก็จะด่าอย่างนี้นะ
ครับ
จริงๆก็ไม่ห่วงหรอก
ครับ
ใครจะเอาไปทำได้แต่เพียงก็ว่าสูตรใครสูตรมาแล้วกันแต่
ครับ ครับ
คุยกันแล้วว่าสำลิดผล
<laughs>
<laughs> นะครับแล้วก็มีนี่ครับ สแลก
ครับ
เปลี่ยนใหม่
เป็นไม้
น็อตเนิร์ดชุบทุกตัว
ชุบทุกตัว เบรกมือมีหมดครบ
ตอนนี้เบรกมือด้วยเหรอ
เบรกมือมีครับ
เฮ้ยน้าสงสัยว่าเบรกมือ VX อะ
ครับ
ทำไมมันถึงไม่ค่อยจะอยู่
ไม่ค่อยอยู่
เป็นเพราะ
เป็นเพราะ โหล้อมันใหญ่ด้วยแหละ ล้อมันใหญ่ด้วยแหละ
แต่บางคนก็ไม่ทำเป็นรถซิ่งนะเป็นก๊อก
ใช่เหมือนคันที่แล้วก็เป็นก๊อกผมทำเป็นก๊อกให้เขา
แต่มึงเสือกอย่าลืมนะ
เบรกอยู่เลยเนี่ย
<laughs> เกิดกลับไปเผลอปรับโน้นปรับนี่ไปดึงเลยที่ผายเลยหัวทิ่มโอเคด้านล่างนะครับช่วงหลังก็ประมาณนี้
<laughs> ครับ
ไอ้นี่กันชนหลังเขามีมาในทีแรก
มีมาหนุนกองอยู่นู่นเดี๋ยวต้องไปทำไปขึ้นใหม่
อ๋อของนี่
เดี๋ยวขึ้นใหม่หมดเลย
เพื่อนๆนะครับก็อีกหนึ่งคันซึ่งต้องบอกว่าทำเร็วมากนะครับช่างแต้ม1 เดือน <laughs> มันเสร็จแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็ มีคันต่อไปมารอแล้วอยู่นู่น
ครับ
<laughs> เฮ้ยได้ข่าวว่า อ่างรับงานยังไงยังปีใหม่นี้เต็มหมดแล้ว
ฮะ ก่อนปีใหม่นี้เต็มแล้วต้อง
หลังปีใหม่
หลังปีใหม่เดี๋ยวค่อยค่อยเดี๋ยวต้อง
มีคิวด้วยนี่
ครับ
มีคิวด้วย เขาโทรเข้ามาโทรมาคุย
เพราะ โทรเข้ามาครับ
โอเคครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเป็นอีกหนึ่งคันที่พี่กบมองว่าหนึ่งรถเล่นก็ต้องประมาณนี้เพื่อนๆนะครับ
ครับ
ทรงกำลังเล่นอ่ะไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับกับทีแรกที่มานี่โอ้โห
ครับ ครับ หัวกระบะเลยหัวอย่างนี้เลยเนี่ยกระบะอย่างนี้เลยกระบะอยู่ประมาณนี้เลย
หัว แล้วยาง 40 นี่ นี่ยางประมาณนี้เลยเนี่ยเบอร์40นี่
แล้วกระบะอยู่ประมาณนี้เลยหัวเราเลยอะ
ใช่ใช่ดู เลยนี่ต้องเอื้อมครับ แต่ตอนนี้สบายสบายแล้วถือแต้มยืนแต้มยืนดิ
มองเห็นกระบะ
ลองยืนดิ ประมาณนี้นะครับไม่ถึงหัว
ครับ
ก็ถือว่าลงตัวเพื่อนๆนะครับใครที่มีตัวนี้นะก็ลองสอบถามช่างแต้มดูหรือจะเอา step นี้นะครับก็ลองสอบถามช่างแต้มดูส่วนเครื่องเนี่ยเขาเจ้าของเขาโมอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ในหลักๆแล้วเราก็แก้ช่วงล่างทำช่วงล่างติด
ครับ
snorkel อะไรประมาณนี้ตัดตูดให้แล้วก็เอากันชนหน้ามาใส่เพื่อให้มิติรถมันมองดูแบบเรียบๆแต่ก็มองดูเก๋
ครับ อ่า ใช่ ใช่
มีเสน่ห์ไม่รกไม่เลอะเทอะนะครับ
ใช้งานได้
ใช้งานได้นะครับส่วน แล้วแต่ความชอบแล้วกันเนาะแล้วแต่ความชอบของคนนะครับ
ครับ
คันนี้ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพี่กบให้ดูโดยรอบประมาณ1 เดือนนะครับทรงมันไม่เท่นะเว้ย วีคอร์สณปัจจุบันเนี่ยรถอีซูซุรุ่นใหม่ทำสวย
ครับ
ไอ้ไฟหลามตัดก็ทำสวย
รถรุ่นใหม่ๆสวย
นะครับ
แล้วขับดี
ขับดี
ดีเพราะว่ามันแน่น
ลองเหยียบดูยังประมาณเท่าไหร่
ก็วันนั้น120
ก็โอเค
ความร้อนมันขึ้นตามไง
<laughs>
เขามีปัญหาอยู่
อ๋อ
เขาต้องไป
อ่ะให้ดูด้านข้างนะครับ หล่อประมาณนี้ body ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เสร็จจาก เด็กหัดทำช่างแต้มนะครับเดี๋ยวแต้มพามาดูคันนี้หน่อยนะครับคันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ1 เดือน
ครับ
ได้1คัน
ครับ
เดี๋ยวคันนี้ถามรายละเอียดหน่อย
ครับ
คันนี้เข้ามาทำอะไรเอ่ย
อ๋อคันนี้เข้ามาดามคัสซีตั้งโช้คใหม่
ออกมาแก้
คัสซีขาดคัส
ฮะคัสซีขาดเลยเหรอ
ซีขาด ใช่
แต่วีโก้มันคัสซีบางนะ
ใช่บาง คัสซีขาดเดี๋ยวเราต้องดาม ใหม่
อ๋อดำ
จะทำโช้คทำอะไรใหม่แก้นิดหน่อย
ต้อง แต่ก็
ไม่เยอะเดี๋ยวก็เสร็จ
ยังทรงเป็นแหนบเหมือนเดิมเนาะ
เป็นแหนบครับเป็นแหนบ
แต่น้ำมองคันนี้น่าจะสูงนะ
สูงสูงสูง
สูงนะ
สูง
แล้วก็ไอ้คันนี้ เดี๋ยวจะมี story นะเพื่อนๆพี่กบจะมาตามให้ดูบอกเลยว่าคันนี้
ครับ
ยังไม่รู้มันเป็นรถอะไรเลยสรุปจะทำออฟโรดใช่ไหม
ครับ ออฟโรดครับ
เอาไปดูหน่อย แต่นั้นตอนนี้เครื่องเขารอเต็มแล้ว
ครับ
เต็มระบบแล้ว
ครับ
จริงๆไม่ต้องใส่ฝากระโปรงก็เท่ด้วย
มัน
สีนี่มันเป็นอย่างนี้เลยทำ
เป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อเหรอโอ้เก่าว่ะ
ครับ
คันนี้วางคานใช่ไหม
วางคานครับ
จะทำเป็นรถอะไร
รถแข่ง
เล่น
รถแข่ง
รถแข่งอ๋อแข่งออฟโรดด้วยนะ
ออฟโรดครับ
ดูครับแบรนด์
หนึ่งช่วงทวี
หนึ่งโชคทวีจัดให้เครื่องใช่ไหม
นู่นมันมาอยู่นู่นมันนั่งอยู่นู่น
มาอยู่เหรอ
นู่น
อ้าวสวัสดีช่างหนึ่งสวัสดีครับไปคุยกันหนึ่งหน่อยเว้ยเฮ้ยหนึ่งมานี่หน่อย
เร็วไม่ได้
โอ้โหคนนี้คนดัง
เรียกเขาบอก
คนนี้พ่อพระ นี่ครับ สุดยอดบอกเลยอะไรนะเชียงรายนี่ถ้าไม่ได้คนนี้นะ
เชียงราย เชียงราย
ตัวโหนสวัสดีหนึ่งไม่เคยเจอกันเลยนะพี่ไม่เคยเจอพี่คุยกับแต้มว่าจะไปเที่ยวอู่อยู่แต่ก็ยังไม่ว่างไป
ครับ ครับ
อธิบายกันนี้หน่อย
ครับ
คอนเซ็ปต์เจ้าของทำไมถึงอลังการงานสร้างขนาดนี้หนึ่ง
อันนี้อะครับก็
หลักๆแล้วใช้แข่ง
ใช้แข่งครับใช้แข่ง ครับ
คือป่าไม่เอาแข่งเดียว
แข่งก็ไว้เที่ยวด้วยแข่งด้วยครับครับ
ป่าด้วย
อ๋อ คอนเซ็ปต์มันมีอะไรบ้างเนี่ยไส้ในเปลี่ยนใหม่หมดแล้วมั้ย
เต็ม
ทางระบบ
ระบบแล้วครับใช่ครับ
เรื่องระบบ
โบของอะไรอ่ะ
โบ08ทำของพี่ศักดิ์ครับศักดิ์เทอร์โบ
แล้วรถมันคันกระเปียกเดียวมันเบาแล้วเนี่ย ไม่วิ่งปิวอ่ะ
ต้องทำให้ดีอะไม่งั้นขาดแน่นอน
ใช่ใช่
อะไรคาด
ไม่งั้นโครงสร้างขาด
คือง่ายๆต้องดามหมดอ่ะ
ต้องดามครับต้องดามครับ
นะดูนะ คันนี้ก็บอกตรงๆนะครับคันนี้ทำเครื่องมาจากหนึ่งแต่คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือจะแข่งแน่นอนแข่งเล่นอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ครับ แข่งแน่นอนครับ แข่งแน่นอน
เดี๋ยวเรามาตามชมกันเนาะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปเที่ยวอูหนึ่งด้วย
ครับ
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 นะครับเพราะอยากจะไปอยู่แต่ยังไม่ว่างมาคุยกับแต้มอยู่
ครับ
ก็เพื่อนๆฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับคันนี้รับรองมีเฮและมีมันแน่นอนแล้วก็ story เยอะนะครับเจ้าของต้องเป็นคนใจรักด้วยนะหนึ่ง
ใช่ครับ
ถึงกล้า body ตัวนี้มาทำ
ไม่ใช่คันเดียวครับ
เหรอจริงๆ body นี้นะถ้าถามพี่กบมันต้องเก็บแล้ว
ไม่เก็บ
นะ แต่ เอาง่ายๆแล้วกันถ้าเกิดเผลอไปบุกมึงไม่ต้องหาอะไรยังหายังมีอยู่ไหม
ไม่มียังมี
มีครับมี
มีเหรอ
ที่
ซื้อสำรองไว้เป็นคันเลยครับ
ที่มันเลือกตัวนี้ไอ้นี่เป็นคนเลือก
อ๋อหนึ่งเลือกเอง
จะมีแฝดทั้งหมด 4คัน
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ L 200
KB
KB
KB ไม่ 200ไอ้นั่นมันมิซู
KBZ
ปกติมันจะเป็นเครื่อง2002
ใช่ครับยกทิ้งอะไรพี่มาถึง
ใช่ไหม ผมไม่เอาแล้วเครื่อง
ครับ
ข้ามสายเอ้ยจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันนี่
ไอ้สู้ไง
ใช่ครับ ปูหัวใจหลาน
อ่า
ไปได้ไหมเฮ้ยปู่ใจหลานจะได้แล้ว โอเคครับก็ขอบคุณหนึ่งมากนะครับคลิปนี้เดี๋ยวประมาณนี้เนาะ
ครับ ได้ครับ
ครับ
แล้วมีโอกาสที่ไปเที่ยวที่อู่นะไปดูรถหนึ่งด้วยนะครับอะไรนะอลิสมัน
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ ครับ
ปีหน้าขออย่าให้น้ำท่วมสงสารหนึ่งมันจริงๆเฮ้ยใจมันสุดยอด
อ่า
พี่ไม่ได้ไปนะแต่พี่ดูพี่ชมอยู่ว่าน้องมันโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้นะแค่นี้เนาะ
อ่า ครับผม
แต้มทิ้งเบอร์โทรหน่อย
ครับ081ครับ6573828ครับผมช่างแต้ม
แล้วก็เพจ
เพจก็ช่างแต้มเด็กหัดทำเลย Facebook ก็ชลิตพงษ์สำลิด
จะได้ผลสำเร็จแล้วก็คอนเซ็ปต์
ครับ
V-Cross นะครับทรงประมาณนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองคุยกับช่างแต้มดู
ครับ ครับ
คือรายละเอียด detail มันเยอะ
ครับ
ราคาเนี่ยบางคนไปมองว่าสูงไม่ได้นะเพื่อนๆนะอย่างคันนี้มีคานเพชร
ครับ พันเพชร
ค่าใช้จ่ายก็จะต้องขึ้นไปแต่ถ้าเป็นคานธรรมดามันก็
ขึ้นไปครับผม
soft ลงมา
ก็ต่ำลงมา
นะครับอันนี้มันอยู่ที่เพื่อนๆแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับแล้วเจอคลิปต่อไปเลยสวัสดีครับเจอคลิปต่อไปครับ
ครับผมสวัสดีครับ